สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี FC ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดียามสวยๆเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องพ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะมื้อนี้ เธอเปิดคลิปขึ้นมากะพ้อกับแสงแดดพี่น้องเอ้ย ฮ้อนอยู่วึดๆอยู่เนี่ย
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สิขายกะต่าบ่เดี๋ยวนี้
เปิดมาแล้วก็เห็นกะต่าแล้วบ่ว่า
เออ
เอากะต่ามาขาย
จะเป็นแม่ค้าขายกะต่าบ่
ซื้อกะต่าใส่แน่ติ เจ๊สายแดกเพิ่นฝากซื้อกะต่าพี่น้อง กะต่าพ่อใหญ่น้องจัสมิน พ่อใหญ่น้องเตี้ย
หน่วยเท่าใดเพิ่นขาย
หน่วยละ 100 บาท
นี่ได้ เออ
นี่ก็ 100 บาท 100 บาท หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ 100 บาทเบิด เจ๊สายแดกเพิ่น
เหมาซองเลย
เหมาซองไปเลยเพิ่นว่า
เอ้ย ไว้ใส่เห็ดปวก เจ๊เพิ่นว่า
บ่ เพิ่นสิเอาไปเฮ็ดกะต่า หาบเงินหาบทองเพิ่น
บัดขึ้นเฮือน เออ แนวนั้นบ่
เพราะว่าเงินกับทองเพิ่นหลายเด้
<laughs>
คันสิหาบใส่ถุงมันบ่พอ เอาใส่กะต่านำว่าซั่น
เออ มันเหลือถุง
แม่น
โดย โดย
สั่งมาให้ โดยเนาะ เด้อ เพิ่นว่าสองหน่วย เขาเจ้าเอามาขายวัน เขาก็เลยเลือก
แม่มินนี่ก็เลยเลือกให้พี่น้องเอ้ย งามๆ เด้
เพิ่นสิไปเฮ็ดกะต่าหาบเงินหาบทองขึ้นเฮือนใหม่เพิ่น
เออ หน่วยละ 100 บ่
แม่น
งามเนาะ เออ โอ้ ไปเต็มนี่ก็หลายหมื่นหลายแสนอยู่ในนี่
แม่น
เนาะ เออ ไปพี่น้อง เฮาสิมาส่งให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
มาส่งให้ถึงที่เลย
แม่น บริการถึงที่ โดย ไปไปพี่น้องไป เลยสิเมือเอาเครื่องไปอัน ให้คุณ ให้แม่ตู้ทางนั้นเนาะ โดย โดย โดยเนาะ ไปพี่น้องไป ตัดภาพมาอีกทีพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านสีเขียวแล้ว โอ้ ปาดโธ่ มื้อนี้ โอ้โห พี่น้องเอ้ย
ล้างรถเจ้าเอ้ย
เวลาล้างรถอย่างงามเลย ปาดที่โธ่
หมอน้อยเขาโรงเรียนบ่ลุง
โดย ไปส่งเขาโรงเรียนแล้ว
ล้างรถเพิ่นสิไปเที่ยวพี่น้อง
เออ สิไปเที่ยวบ่ รอบบ่ายพุ้นนี่ หรือจักหน่อยนี่ เออ
โลกใจบ่ทันรู้ เพิ่นว่าสิไปงานพระธาตุโพน
มื้อนี้ได้มื้อเปิดงานเนาะ เปิดงานเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ไปทางใดลุง เอากะต่ามา
เอากะต่ามาส่งให้เจ๊
บ่ไปบ่ลุง
ไปเที่ยวนะ
โดย
<laughs> บ่ได้ไปแล้วว่ายังมีเวียกหลาย มีเวียกหลาย สิไปมอบของให้เขาเจ้าแน่
จักหมองมี
ฮะ
มันมีจักหมอง
มองเดียวแล้วแต่ว่าทั้งสิไปเอาเข่าเอาน้ำนี่นะ สิไปสั่งเขาแล้วข้าเจ้านี่ไปเอาเขานี่
เออเพิ่นน่ะบ่
โดย
ไปได้บ่แล้วนี่ก็ได้
โดย
ไป
<laughs> มันก็เลยว่าเอาอันนี้ลงไปส่งเจกันพี่น้องเอ้ย
เจ้พูดบ่
แมนผู้ใดเจสายผู้ใด
น้อยเท่าใดน่ะ
หน่วยละ100ของอันเด้ อัน พ่อเฒ่าไอ้เคยปลอมได้สารนี่นะ
เพิ่นสารนะ
เอ้ย
เอออยู่บ้านพวก
แม่นบ้านเจ้าหมดแล้วนี่ เอามาแต่บ้านเขยหล่าผู้ใดพี่น้องอันนี้ โอ้ไปไหนพังกะสิล่างมาจากพาติซื้อมานี่
แม่ลุง
<laughs> พังกะสิล่างสิเซ็ตพี่น้องเอ้ย โอ้ เวลา
เป็นเลย
ครับยังบ่เปลี่ยนเลยเนาะจังนั้นก็เป็น FC ก็ให้กำลังใจอยู่เนาะ คอยครับคอยฮัดจับซูมือ FC ว่าเดี๋ยวก็เป็นเองเพิ่นว่า
ไปเรื่อยๆเนาะ
โดยคนเฮามันบ่เปลี่ยนมาแต่เกิดดอกเนาะ
อย่าไปรีบร้อนเนาะ
แม่นนะบ่าวเอ้ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆปีหนึ่งสิบ่เป็นบ่
<laughs> บ่ปานนั้นติ โดยไปกันพี่น้องเอ้ย ส่งให้เจ้สายก่อน สั่งกระตาไว้ให้เฮ็ดปวกก่อนเพิ่นว่า สองหน่วย จักเพิ่นอยู่หรือบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็สิแม่นทางลงบ้านสีสว่างพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อวานนี้แล้วพากันเข้าไปครับอยู่นี่แล้วกับเขยหล่าบ้านเนี่ย ในเดินโรงเรียนนี่ละ โอ้ยอุกกะลุกกับเขยหล่าบ้านเนี่ย จักสิเป็นง่ายบ่บุพี่น้องเอ้ย ปะแทกอยู่บ่เด้ปะแทก อยู่บ่เด้ อยู่บ่ <laughs>
สบายดีพี่น้อง
เฮ้ยสบายดีปะ นะของฝากจากกระตา
อยู่ได้นั่งถารอจ่ายเงินอยู่แต่ละมื้อนั่นออกเงินออกมา
แต่ละมื้อนะได้
หมดปูนละหินบันหินละทรายอยู่หั่นแหละหมดจังได๋ก็เล็กคนมาเท่าไดก็บ่แล้วจักเทื่อ
โดย คนมาคนมาบ่
สร้างก็มาประท้วงละบาดนี้ย่านเฮาอันบ่จ่ายค่าแรง
อย่าเฮาเงินอย่าเฮาหมดเงิน
ย่าน อย่าเฮาหมดเงินอย่าเฮาเป็นหนี้เขาว่ามื้อเช้านี่
อย่า
เรียกไม่ได้ งานสิแล้วแล้วได้ว่าซั่น
เออ โอ้
7-8 หมื่นผู้ใด
อันค่าสร้างอะไร โธ่ ปาดเถอะพี่น้องเอ้ย
สั่งแม่มินนี่พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นเอากระต่ามาให้
โดย
คันสมมุติว่าเฮาถามผู้เฒ่าผู้แก่มื้อขึ้นเฮือนน่ะเด้
โดย
คันว่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ดแล้วก็บ่เฮ็ดสิไว้ใช้
โดย
ไว้หาบเด้พี่น้องหาบอิหยังก็เขาเอิ้นหาบเงินหาบทอง
หาเงินหาคำ
หาบเงินหาบคำ
โดยแม่น
แต่ว่าเฮาจะเฮ็ดแบบเรียบง่ายก็ได้แบบอิหยังก็หาบน้ำหรือว่า
หาน้ำ
อุ้มสาดอุ้มหมอนอุ้มเสื่อ
โดยถาม
อุ้มเอาเงินเอาคำขึ้น
เพิ่นเบิ่งเนาะป้าเนาะคันเพิ่นว่าเฮ็ดได้เฮาก็สิเฮ็ดเนาะเพราะว่าเฮาอยากให้มันเป็นสิริมงคล
เออ แม่น
เนาะ
ที่ว่าหาบเงินหาบทองเฮามีหาบบ่
โดย
บ่ว่าดีกว่าตัวนี้มีแต่ว่ามีโลดจะได้มันสิบ่มี
<laughs> เออ เออมีแต่มีเนาะเออ
มีพี่น้องเอ้ยจนเต็มกระตาล้นกระตา
มีเออ ใส่จนสวดแล้วเด้อป้าเด้อ
แม่
คะแนนอย่าให้มันตกออกได้ตกออกละน้องเคยเอาได้
ไปจนสวนแล้ว
<laughs> เออ อย่าให้มันตกเหียได้ก็ตกเหียเป็นของน้องเคยเลยนะฮะ
น้องสาวกับน้องเคยเพิ่นก็เอามาให้
โดยครับ
ป้าบ่ได้ค่าน้ำมันได้
บ่เป็นหยังไปเอ้ยเพราะว่าเฮาก็สิมาเวียกพอดีบ่เป็นหยัง
ใจละลาย ผู้แหน่นคักเนาะ
โดยแข็งได้
ติวนี่มีแต่ติวเลยนี่น่ะ
มีแต่ติวล้วนๆไปเอ้ย
เด้อคันอยากไปลี่กันลี่
โดยสิไปรีวิวเงินเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
ใจละลายอยู่ดีมีแห้ง
โดยสาธุ สบายดีพ่อใหญ่พามได้ยังเด้นะ
วันนี้
โดยสบายดี
เรียมาขาย
ฮะ <laughs> บ่ฟองโอ้ยมาขายอันโฮมให้ลูกชายเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ค่าขนมให้ลูกชายเพิ่นว่า
ว่าวิโว่เลยเนี่ย
ของเคยหลา
เออนี่หรอกอ่ะ
<laughs> จะว่าบุ โอ้ยบ่ทันได้ง่ายดอกพ่อลูกเอ้ย จะว่าเมื่อวานพากันซ้อมของเคยหลาหมุนซ้ายหมุนขวา <laughs> หัวกันจนเมื่อย คนครับคนบ่เคยจับเนาะ
เป็นแล้วบ่
โอ้ยบ่ทันเป็นดอกป้าเอ้ย ทันเป็นง่ายดอกโอ้ยพี่น้องพี่
แต่ออก30คือเก่าเด้อ เฮ้ย ที่ใช้เด็กตะกี้เอาโบใส่แล้วก็เรียกว่าดีหมดแหละ
ใส่หยังอันพ่อใหญ่พาม ช่องอากาศเออมันสิได้เป็นงานแก้ได้บัดนี้เนาะ
แก้แล้วตัดใส่กาบพอดี
เออ
เออทำไมกาบแล้ววนเลย
เออเนี่ยมันสิได้อันนั้นแหละค่ะ
โอ้ยย่านสร้างบ่มีเวียกเฮ็ด
ก็เลยเพิ่มให้เพิ่นเนาะโอเค นั่นช่างสำบายโพดเพิ่นว่า จะหน่อยอัน สิบ่มีงานเฮ็ดเนาะ ก็เลยหางานให้เพิ่นแน่ว่าซั่น
เออแกนี่
ช่องระบายอากาศพี่น้องเอ้ย
แกนี่วะ
แจติดกันแล้วแจเช้าเท่านั้นคือเก่า
เดี๋ยวเอาแกนี่
ฮะ จากลงป่ามาแต่ไสยังวะ เฮานะ สงสัยลูกสาวใหญ่พุ่นละ <laughs> เออสงสัยได้ลูกเขยพุ่นละให้ลูกเขยลูกสาวซื้อ แม่น สบายดีลุงแหละ มาส่งกระตาให้เจ๊ กระตาเพิ่นสิหาบเงินหาบคำเด้มือขึ้นเฮือนเด้
มันน้อยโพดอันนั้น
กระตายังน้อยบ่ ปาดสร้างพี่น้องเอ้ย ลุยเอาแถวว่าลิ เคยแหล่เป็นคนสมบูรณ์ สบายดีบ่ใจ สบายดีลุง โดย ปาดไวอีหลีเนาะ เออ โดย โดย แม่นแม่นแล้วแหละได้นี่ อันนี้คือเพิ่นหยุดตอนช่วงอันบุญเดือน 3 นะพี่น้องเอ้ย 3 มื้อพอ 3 มื้อ 4 มื้อ
อันนี้ขนาดนี้มันยังเหยียบตีนกันแล้วมันหลายพวก
โอ้ ถิ่มไปโลดคุเพิ่นก็ได้
ของแท้เลยนะ
ของแท้บ่นี่นะ เออ เหนียวขนาดเนาะ
เหนียวขนาด
โดย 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 โดย
ไปไหนทางนั้นไปไหน
ฮะ ฮะ กำลังจะตั้งเสาอันบ่อนจอดรถ เห็นขุดขุมเมื่อวานนี่ดอก ไปถามข่าวกันอีกได้พี่น้องเอ้ย สร้างก็ได้ ฮอดขั้นได้แล้วว่าซั่นทั้งนั้น <laughs> เออ เสี่ยวไข่เนาะ
เสี่ยวแหละ
<laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไวไวไวพี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นเฮ็ดก็ได้เนาะ จวดจ้าด ทางในเพิ่นน่าสิโบกแล้วแหละพี่น้องเอ้ย สูงอีหลี มาอยู่ มาใกล้แฮงก็สูง เลี้ยวมาแต่ไกลนะคือว่าต่ำ มันมาใกล้ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ส่วนสูงบ่แม่น 5-6 เมตรพอบ่เนี่ย บ่ลุงแหละ สูงจักเมตรอันเสานี่ 4 เมตรบ่ เออ แม่นบ่คือสูงแท้ เออ แต่คานขึ้น บ่รวมพื้นเนาะ เออ แม่นแม่น เสา 5 เมตรเขาก็ว่าอยู่นี่ 5 เมตร 5 เมตรปลายผมจัก ประมาณ 5 เมตรพี่น้องเนาะ เลี้ยวมาแต่ไกลคือว่าต่ำ บัดมาใกล้ป๊าดโธ่ บ่ได้ต่ำจักดีเลย สูงเฮ็ดจนเทินอยู่ โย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  เกือบล้ม ทางในโบกแล้วแล้วบ่ลุงแท็ก โดย ทางในโบกแล้วเรียบร้อยเพิ่นว่า เอ้ย นี่ยังแต่ข้างนี้นี่ต้นนี่เนาะ ทางนี้แล้วเบิดแล้วนี่ เออ โอ้ จังน้อยบ่ใจก็รับเงินเดือนได้นี่เนาะ มื้อนี้บ่ โอ้โห แฮงกะด่วนพี่น้องเอ้ย เฮาละว่ายังหลายมื้อ เพราะว่าแฮงกะมื้อนี้สิรับ
งามแล้วรับเงินเอามาแฮงมาก็ได้นี่นะ
<laughs>
แล้วแต่มาเลยได้
เออ มื้ออื่นหยุดอีกแล้ว อ้าว พี่น้องเอ้ย เออ หยุดไปบุญบ้านโพนก่อน <laughs> บ่ให้เบิดอีกแล้ว อ้าว พี่น้องเอ้ย พอดีแท็กก็ว่าสิจ่ายบ่เบิดว่าซั่น นี่พี่น้องเอ้ย บานประตูหน้าต่างเพิ่นก็มาเรียบร้อยแล้ว โอ้ อยู่ในอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ช่างก็เอาปลามาให้เฮ็ด
ฮะ สิเฮ็ดกินสู่ช่างอยู่บ่เกี่ยว
ปลาใหญ่พุ่นน่ะพุ
ปลาไผได้ ไผได้มาปะ
ลูกกลม
เอ้ยเนาะ
ตัวใหญ่นี่ยังวะ
โดย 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 โอ้ พี่น้องเอ้ย อ้าว เฮ็ดสู่เพิ่นกิน เพิ่นอยากแนวใดจัดให้ เฮาน่ะอยากให้เอามาซุมื้ออยู่ <laughs> โดย ว้า พี่น้องเอ้ย เข้ามาทางในแฮงอืดเติดอยู่ เอ้ย เสียงกะก้องคักอีหลี สองห้องนอน ห้องใหญ่อืดเติดอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ตีลังกานอนพู้นแล้วนี่เด้ โอ้ย พู้น ห้องใหญ่อีหลีนี่ เพิ่นโบกแล้วบ่แล้วทางในนี่เนาะ มีแต่งานแก้หน่อยหนึ่งเบิ่งพี่น้องเอ้ย เฮาก็พาแต่เพิ่น อันนี้แล้วบ่ทันได้ขึ้นมาจักเทื่อเด้ เพิ่นสิเจาะช่องลมใส่จักหน่อย โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องปกปายสุขุสุคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน สำหรับคลิปนี้สำบายดี